เดี๋ยวคลิปนี้ครับ พาพี่ๆอัปเดตนะครับแคมรี่ทั้งแบบไฮบริดนะ มีทั้ง สองจุดห้า ไฮบริด สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียม สองจุดศูนย์ จี ครับ มีสีขาวสีดำนะแล้วเดี๋ยวพาดูครับ Accord แล้วก็ Altis เฉพาะคันนี้น่าใช้นะ มี จี อาร์ มี Altis Hybrid นะครับหรือ หนึ่งจุดหก รุ่น G สีบรอนซ์สีเทาดำก็มี นี่คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะเผื่อใครสนใจแคมรี่สักคันนะครับ คลิปนี้ดูครบจบนะ อยากให้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ เดี๋ยวนี้ครับจะพาพี่ๆนะครับมารับชมโซนพร้อมขายโซนพร้อมใช้นะครับโซนนี้นะแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะจะพาไปดูฝ่าย service ด้วยนะครับมีทั้ง Altis ครับมีทั้ง Camry ครับมีทั้ง Accord ครับมีทั้ง Civic ที่สวยรถสวยน่าใช้นะครับประจำบริษัทเพชรยนต์นะใครสนใจรถมือสองทุกรุ่นนะทักมาหาผมได้ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ Line at พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มีแอดนำหน้านะครับมาเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมโซนนี้กันก่อนนะโซนนี้แคมรี่เต็มเลยนะครับแคมรี่เต็มเลยมีทั้งไฮบริดครับมีทั้ง สองจุดศูนย์ จี มีทั้ง สองจุดห้า จี นี่มี Civic ด้วยนะครับรถสวยน่าใช้ทุกคันมาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้กันก่อนนะครับคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเป็น สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะครับ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก หมื่นห้าหมื่นหกพัน ประมาณเนี้ยนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน นะคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับไฮบริดพรีเมียมนะไฮบริดพรีเมียมนะครับตัวท็อปสุดป้ายแดงเกือบล้านแปดตอนนี้ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้สีขาวมุกครับฟังก์ชันครบรถสวยน่าใช้คันแรกเผื่อใครสนใจนะไฮบริดพรีเมียมสีขาวมาคันต่อไปนะครับคันต่อไปคันนี้ไมล์ แปดหมื่น เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดสีดำครับทะเบียน เก้าสองศูนย์เจ็ด นะฮะประหยัดน้ำมันเหมือนกัน ยี่สิบ โลลิตรครับได้ปี ยี่สิบ นะคันนี้ปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่น ครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แปดเก้าเก้า ได้รถสวยประหยัดน้ำมันนะพวกนี้เป็นรถหน่วยงานครับรถบริษัทมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์เนี่ยใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่ในรถนะครับนี่ภายในเลยครับสวยกริบนะครับ มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าลายแบบเหมือนหินอ่อนเนาะสำหรับตัวไฮบริดนะครับคันนี้เป็น สองจุดห้า ไฮบริดปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่น นะไมล์ แปดหมื่นสี่พัน ประมาณนี้นะครับประวัติศูนย์ห้อยอยู่แบบนี้นะมีกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับข้างบนมีซันรูฟให้นะครับนี่มีซันรูฟแบบนี้นะครับสามารถเปิดแบบเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้นะครับนี่มีซันรูฟ ให้ดูแบบนี้นะครับรถสวยน่าใช้ครับอ่ารถระดับผู้บริหารนะมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะครับเชื่อขนมกินได้นะครับแบรนด์โตโยต้าไฮบริดเขาเนี่ยมีมาเป็นสิบปีแล้วนะครับอันนี้ปี ยี่สิบ แบตเตอรี่รับประกันอีกประมาณหกปีนะครับติดอะไรคุณไปเปลี่ยนที่ศูนย์ได้เลยนะสำหรับตัวแบตครับคันนี้ไมล์ แปดหมื่นนะครับปี ยี่สิบ นะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณสัก หมื่นห้าพัน กว่า คันนี้ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน กว่า ถูกกว่าคันสีขาวนะที่เป็นไฮบริดพรีเมียมนะไม่พอกันนะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กับ แปดหมื่นสี่พัน นะถูกกว่าประมาณสัก ห้าหมื่น บาทนะครับอ่ะใครสนใจทักมาได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับมาครับดูคันต่อไปคันนี้เป็น สองจุดศูนย์ รุ่น G ครับไม่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ทะเบียน หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง ครับแคมรี่คันนี้นะราคาอยู่แค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน เจ็ดสองเก้า ฟรีดาวนะจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน กว่าครับได้ไม่น้อยนะไม่แค่ประมาณสัก แปดหมื่นห้าพัน นะคันนี้ไม่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับเป็นแคมรี่ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับภายในนี่มี Adaptive Cruise นะ Adaptive Cruise Control นะครับกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้นะมีเขาเรียกว่ากระจกตัดแสงนะครับอัตโนมัตินะครับเบาะแน่นๆตึงๆเลยรถสภาพพร้อมใช้กระจกออโต้ครับมี Memory Seat ให้สองจุดแบบนี้ครับนี่ นะมีเป็นแบบตัวดันหลังอะไรต่างๆให้เนาะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับคันนี้ป้ายแดงออกมาประมาณล้านสี่กว่าตอนนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับไมล์อยู่แค่ประมาณ แปดหมื่นห้าพันนะครับแอร์หลังมีนะครับมีม่านข้าง แล้วก็ม่านไฟฟ้าด้านหลังด้วยนะครับเผื่อใครสนใจครับแคมรี่ไมล์น้อยนะคันนี้ไมล์ประมาณสัก แปดหมื่นห้าพัน นะครับจัดคันนี้ได้ครับทะเบียนหนึ่งสี่ห้าหนึ่งนะครับหนึ่งสี่ห้าหนึ่งรถสวยน่าใช้ครับอ่าราคาประหยัดกับป้ายแดงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรถสวยแบบนี้มีที่เพชรยนต์ครับสนใจจัดได้จัดครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มาครับ เพื่อความรวดเร็วไปดูคันที่สามครับคันที่สามแนะนำคันนี้ทะเบียนสองหกหกสี่ครับแคมรี่ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะคันนี้ไมล์น้อยไมล์ ห้าหมื่นสองพัน ไมล์แค่ ห้าหมื่นสองพัน ครับปีสิบเก้าปลายปีจดยี่สิบรถบริษัทครับมือเดียวประวัติศูนย์คันนี้ทะเบียนสองหกหกสี่ครับ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมตัวท็อปสุดครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฟังก์ชันตัวท็อปสุดเพิ่มมาสี่อย่างมีอะไรบ้างนะครับย้ำนะเพิ่มมาสี่อย่างสำหรับตัวท็อปสุดนะครับคันนี้ป้ายแดงประมาณเกือบล้านแปดอะล้านเจ็ดกว่าๆนะครับตอนนี้ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เก้าหกเก้า ผ่อนประมาณสัก หมื่นหกพัน หน่อยๆนะครับผ่อน หมื่นหกพัน หน่อยๆด้านหลังก่อนเลยสำหรับตัวท็อปครับนี่ตัว control ตรงนี้นะครับคุณสามารถปรับเบาะได้ปรับเบาะไฟฟ้าได้ซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าปรับม่านหลังอะไรแบบเนี้ยนะครับปรับหน้าจอวิทยุทางด้านหน้านะครับได้หมดเลยนะครับตรงนี้มีนะตัวรองท็อปไม่มีตัวท็อปถึงมีนะครับแล้วก็ลำโพงรอบคันครับเป็น เจ บี แอล นะครับอย่างที่สองเนาะลำโพงรอบคันนะเป็นแบบ เจ บี แอล นะนี่เป็นลำโพง เจ บี แอล ตรงนี้นะครับสำหรับตัวตัวท็อปสุดนะแล้วก็มีตัวแอร์เป่าลมหลังนะครับ ตรงเนี้ยมันสามารถมีเขาเรียกว่าแอร์เนาะอยู่ซ้ายขวาเลยนะครับอันนี้ฟังก์ชันที่สามส่วนฟังก์ชันที่สี่คือเบาะหลังปรับไฟฟ้าได้นะครับตรงนี้นะเราสามารถเอนนะหรือว่าตั้งชันขึ้นมาได้ปรับแบบไฟฟ้าครับคันนี้ตัวท็อปสุดนะครับตัวท็อปสุดของรุ่นครับป้ายแดงเกือบล้านแปดตอนนี้นะครับราคาอยู่แค่แปดเก้าแสนหกหมื่นเก้าพันผ่อนหมื่นหกประมาณนี้เนาะหมื่นหกหน่อยๆนะครับได้สีดำนะครับได้ตัวท็อปนะคันนี้รถสวยน่าใช้ครับเพิ่งหลุดจองมานะครับรถสวยน่าใช้เพิ่งหลุดจองมาสนใจทักมาได้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับนี่ได้ตัวท็อปนะทะเบียนสองหกหกสี่ครับแคมรี่ตัวท็อปนะอันนี้ก็ตัวท็อปเหมือนกันนี่ปีหนึ่งเก้า อันนี้ไม่เจ็ดหมื่น ไม่เจ็ดหมื่นเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสีขาวมุกส่วนคันนี้นะครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับเป็นตัวท็อปเหมือนกันแต่ไมล์จะอยู่ ห้าหมื่น นะครับไมล์ diff กันประมาณ สองหมื่น กว่าโลต่างกันประมาณ สองหมื่น บาทนะครับมีสีขาวมีสีดำนะตัวท็อปนะครับอ่าแล้วก็มีไมล์ประมาณแสนหนึ่งนะไมล์ประมาณแสนหนึ่งปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สีขาวมุกแบบนี้ก็มีนะคันนั้นรู้สึกกับแปดเก้าเก้าเองนะครับสนใจนะครับไมล์แสนได้อะนะคุณทักได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่คันต่อไปครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G ครับได้สีดำนะครับปียี่สิบไมล์เยอะหน่อยคันนี้ไมล์แสนหก ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นนะครับแต่ราคาดีครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ถูกป้ายแดงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ฟรีดาวผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน นะฟรีดาวผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆนะแต่คุณได้ปียี่สิบครับได้รถสวยน่าใช้นะครับทะเบียนหนึ่งสามศูนย์หนึ่งอันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานครับรถบริษัทมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะครับสนใจจัดได้จัดนะแคมรี่สีดำเท่ๆแบบนี้มาคันต่อไปคันนี้ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับสำหรับแคมรี่คันนี้นะครับ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมครับตัวท็อปสุดของรุ่นเหมือนกันและที่สำคัญได้ปีค่อนข้างจะใหม่อยู่นะปียี่สิบเอ็ดครับ เรียกได้ว่าเป็นปีสุดท้ายอะนะของโฉมนี้ก่อนเปลี่ยน minor change นะครับ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมครับทะเบียนสองเก้าสามสองนะคันนี้ราคาอยู่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แสนสองนะครับไมล์แสนสองได้ไฮบริดพรีเมียมปียี่สิบเอ็ดปียังใหม่อยู่เลยนะครับแบตเตอรี่รับประกันอีกประมาณเจ็ดปีอะนะแบตเตอรี่รับประกันอีกประมาณเจ็ดปีนะครับสวยๆน่าใช้ครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสองครับฟรีดาวก็ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคันนี้ฟรีดาวผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน Adaptive Cruise Control นะฟังก์ชันครบแอร์เป่าหลังต่างๆนะครับภายในสะอาดสะอ้านรถสวยน่าใช้ครับใครอยากได้แคมรี่สักคันนะครับตัวท็อปไปเลยนะคันนี้ไฮบริดนะครับมีฐานบัญชาการนะตัว control นะครับแอร์หลังม่านไฟฟ้าหลังนะครับม่าน manual ข้างแบบนี้นะครับตัวท็อปสุดมีให้ครบเลยนะถูกกว่าป้ายแดงประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคุณได้ปียี่สิบเอ็ดนะ เก้าแสนกว่าบาทครับป้ายแดงออกมาเกือบล้านแปดนะครับคันนี้ตัวท็อปปียี่สิบเอ็ดสนใจจัดได้จัดนะติดต่อหาผมได้โดยตรงครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพคัดเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับได้รถสวยคัดเกรด A แบบเนี้ยมีที่เพชรยนต์นะครับมาดูคันต่อไปนะครับเก๋งใหญ่เรานะยังมีกันอยู่คันนี้ครับ Accord สองจุดศูนย์ Hybrid สีบลอนด์นะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนกับหกพัน นะครับทะเบียนสามสามเก้าหนึ่งนะคุณดูล้อเขานะครับล้อยังหล่อนะสำหรับ Accord คันนี้นะครับ Accord คันนี้ราคาดีนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ได้เป็นปีหนึ่งเก้านะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ขออภัย Accord มันจะเป็น auto lock นะครับปกติเนี่ยถ้าเราปลดล็อกรถแล้วเราปิดรถเนี่ย Accord มันล็อกให้เองแต่ Camry ยังไม่ได้เป็นฟังก์ชันนี้นะนะครับกุญแจห่างเนี่ยมันล็อกให้เองเลยนะเผื่อใครสนใจครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น สี่พันสองร้อย บาทนะ ฟังก์ชันครบเหมือนกันนะแล้วภายในมันได้ความหรูนะครับที่มันหรูกว่าแคมรี่หน่อยๆนะครับรถสวยน่าใช้ครับอีกหนึ่งคัน Accord Hybrid ครับแต่ใครอยากได้ จี เก้า นะ Accord จี เก้า นะทะเบียน สามแปดเก้าหนึ่ง คันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับ สองจุดศูนย์ อี แอล ไมล์ แปดหมื่น นะ สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สิบแปด ไมล์ แปดหมื่น ครับมี Honda Lane Watch แบบนี้นะครับครบๆเลยคันนี้เป็นเบนซินล้วนนะไม่ใช่ไฮบริดนะครับราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย อ่ะนะครับคุณได้ขับ Accord แล้วนะ จี เก้า นะครับรถสวยน่าใช้ครับสีบรอนซ์เหมือนกันนะครับอ่าเป็นรุ่นนี้กับรุ่นข้างๆนะสำหรับเบนซินปี สิบเก้า กับไฮบริดเบนซินปี สิบแปด กับไฮบริดปี สิบเก้า เทียบกันนะครับหล่อเท่ทั้งคู่นะสนใจคันไหนเลือกคันนั้นครับติดต่อมา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับมาดูคันต่อไปนะครับซีวิคครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะตัว เอฟ อี นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ครับคันนี้ไมล์ ห้าหมื่น นะครับทะเบียน เก้าศูนย์เจ็ดห้า นะครับไมล์ ห้าหมื่น ราคา หกเก้าเก้า ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะฟรีดาวครับได้ Civic ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน สนใจนะทักมาครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ส่วนคันนี้ครับ แปดศูนย์สี่สอง คันนี้ในส่วนของตัวเลขไมล์อยู่ประมาณแสนสองนะแสนสองห้าพันครับปี ยี่สิบ นะสีขาวมุกครับคันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ห้าเจ็ดเก้า ฟรีดาวก็ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะผ่อนประมาณ เก้าพันหกร้อย อะไรประมาณเนี้ยนะเผื่อใครสนใจครับ Civic นะตัว เอ่อ อี แอล นะครับตัว อี แอล ทักมาได้นะคันนี้มาดูคันต่อไปครับ Altis ครับอ่ามา Altis กันแล้วนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับคันนี้ปี สิบเก้า ปลายปีนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ทะเบียน เจ็ดสามศูนย์แปด คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับได้สีบรอเอ่อสีออก เอ่อเทาอะเนาะนะอ่าตามสเปคเขาเขียนว่าเทาอะนะครับคันนี้นะแต่ผมดูไงก็ออกฟ้าๆน้ำเงินหน่อยฮะออกน้ำเงินหน่อยนี่เป็นปี หนึ่งเก้าโฉม new ครับ ที เอ็น จี เอ โฉมแรกช่วงล่างปีกนกคู่ครับแอร์แบ็กเจ็ดใบมีแอร์หลังนะคันนี้นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันหนึ่งร้อย นะเป็น Altis โฉมแรกที่ได้ไฟโปรเจคเตอร์สำหรับ หนึ่งจุดหก จี แล้วมีแอร์หลังให้แล้วนะรถหน่วยงานครับมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ทะเบียน เจ็ดสามศูนย์แปด นะครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะนะเผื่อใครสนใจนะครับอยากได้สีเทาดำนะคันนี้นะครับเบนซินล้วนเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย มาดูคันต่อไปดีกว่าเดี๋ยวให้ดูดูไฮบริดไหม มีไฮบริดนะครับคันนี้นะคันนี้เป็น ทะเบียน หกหกสามสอง นะครับเป็น Altis ครับ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดตัวมิดนะ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดตัวมิดครับไมล์ เก้าหมื่น ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไฮบริดมิดเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามานะนะครับสำหรับภายในนะครับมีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายให้แล้วนะครับ wireless charge นะครับแล้วก็มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับเบาะด้านคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ด้านหลังครับเบาะหลังมันพับได้มีที่วางแขนให้ครบนะใครอยากได้เป็นไฮบริดครับไฮบริดมิดผมมีนะคันนี้เลยนะติดต่อมาครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับหรืออยากได้ Altis คันอื่นๆนะครับยังมีอีกนะคันนี้นะครับไมล์อยู่ประมาณสักแสนสามนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี หนึ่งเก้านะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย นะคันนี้เลยทะเบียน เจ็ด สามสี่หกนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย นะครับเป็น Altis อีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับพูดถึงเพชรยนต์นะ Altis นะครับอันดับหนึ่งแน่นอนนะสำหรับตัวยอดขายนะครับใครสนใจจัดได้จัดครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ Line at pek หนึ่งห้าสอง ครับป้าเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับไปรับชมที่ฝ่าย service มีอีกหลายคันที่น่าสนใจเดี๋ยวเรา move ไปตรงนั้นกันมาครับมาฝ่าย service นะครับเราเจอกันก่อนเลยนะ Altis ครับ จี อาร์ Sport สีดำเข้ามาสองคันครับมีไมล์อยู่ที่ แสนหกครับกับแสนหนึ่งถ้าไมล์แสนหกนะราคาดีนะครับปี หนึ่งเก้า หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับชุดแต่งเดิมๆรอบคันแบบนี้นะอันนี้เพิ่งเข้านะยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับรอแบบว่า maintenance นะรอเขาเรียกว่าปรับสภาพนะครับคันนี้ครับรถสวยน่าใช้ภายในได้เป็นสีดำกล้องถอยมีจอทัชสกรีนมีเบาะด้านคนขับปรับไฟฟ้าครับเป็นเบนซินล้วนนะครับกำลังแก้ไขอยู่นะปรับสภาพเป็นพร้อมใช้นะคันนี้ทะเบียนสามสี่เก้าหนึ่งครับคันนี้ไมล์แสนหกนะครับราคาจะอยู่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์นะผ่อนประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย เองนะครับได้ จี อาร์ ปีหนึ่งเก้าสีดำครับล้อแม็กลายเท่ๆนะครับชุดแต่งเดิมๆรอบคันส่วนคันนี้ครับให้ดูคันนี้นะเมื่อวานถ่ายเดี่ยวไปแล้วสวยมากสภาพโคตรกริบเลยคุณเผื่อใครสนใจครับ สำหรับ Altis นะที่มันเป็นตัวไฮบริดคันนี้เป็นไฮบริด Entry ครับนะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สิบเก้า ปลายจุดยี่สิบนะครับไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน เองนะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะได้รถประหยัดน้ำมันแบบไฮบริดได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ครับภายนอกสีดำภายในก็สีดำรถสวยน่าใช้ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันสามร้อย นะครับได้เป็นไฮบริด Entry นะครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับที่เพชรยนต์มาดูกันต่อนะครับโซนนี้นะสำหรับโซนฝ่าย service นะครับก็จะมี Altis เนาะมียาริสอะไรแบบนี้นะครับเผื่อใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ Line at pek หนึ่งห้าสอง นะครับมีเข้ามาหลายคันนี่มีเขาเรียกว่าตัวเขาเรียกว่าเอ่อพันเทอร์โบเนาะนี่ Accord พันเทอร์โบคันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ ประมาณ หมื่นสองพัน กว่าครับคันนี้ผ่อน หมื่นสองพัน กว่านะได้ปี ยี่สิบ ครับไมล์แสนสาม หนึ่งจุดห้า นะครับตัวเทอร์โบนะ อี แอล นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยนะครับคันนี้ ซี อาร์ วี ขับสี่ครับ สองจุดสี่ อี แอล นะปี สิบสาม นะคันนี้นะไมล์แสนเก้าปี สิบสาม ครับอ่าผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ไหมราคา สามแสน กว่าบาทเองประมาณ สามหกเก้า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้ขับสี่ครับอ่าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมานะศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับคันนี้ที่เราถ่ายมันอยู่ข้างหน้านะ เก้าแสน กว่าบาทนะ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น นะได้สีขาวมุกครับประมาณนี้ดีกว่านะใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับทักมานะครับเพิ่มเติมได้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้นะครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ